พระองค์ตรัสว่าลาตัคตซิมูละดัย พวกเจ้า ไม่ต้องมาทะเลาะต่อหน้าฉัน ไม่ต้องมาทะเลาะต่อหน้าฉัน วะกัดกัดดัมตุอิลัยกุมบิลวะอีดฉันเคยบอกพวกเจ้าแล้ว เคยเตือนแล้วเคยส่งรอซูลมาเคยส่งอัลกุรอานมาเตือนหมดแล้ว เพราะฉะนั้น ถ้าไม่รับคำเตือนก็ต้องรับผลกรรมของตัวเองไป นี่คือ คำตอบของ Allah Subhanahu Wa Taala ให้เราเห็นถึงความสำคัญของอัลกุรอาน คำเตือนของ Allah คืออะไรล่ะ คืออัลกุรอาน คำเตือนของ Allah คืออะไรคือสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอามาพูดเพราะฉะนั้นมนุษย์จำเป็นต้อง ศึกษาอัลกุรอาน จำเป็นต้องศึกษาสิ่งที่ท่านนบีสิ่งที่ศาสนทูตของ Allah Subhanahu Wa Taala นำมาบอก จะเชื่อหรือไม่เชื่อฟังก่อนสิ อ่านก่อน ศึกษาก่อนแล้วใช้สติปัญญาคิดให้ดี คำเตือนที่ดีที่สุดคือคำเตือนจากอัลกุรอานุลกะรีม ถ้าอยากจะรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันอาคิเราะห์ไม่ต้องไปฟังอย่างอื่นฟังอัลกุรอานุลกะรีม และสิ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอามาเตือนมนุษย์ทั้งหมดประชาชาติของท่านเนี่ยท่านไม่ได้เอาอย่างอื่นมาท่านเอาวะฮยูจากอัลกุรอานมาเตือนอุมมะห์ของท่านอย่างเดียว ไม่ต้องเอานิทานนิยายปรัมปราเรื่องไม่มีหลักฐานนู่นนี่นั่น ปวดหัวไปหมดเอาอัลกุรอาน เอาวะฮยูจากอัลลอฮ์ มาเตือนสติมนุษย์ นี่คือวะกัดกัดดัมตุอิลัยกุมบิลวะอีดสัญญาต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกมนุษย์เนี่ยอยู่ที่ไหน อยู่ในอัลกุรอานของพระองค์อ่านดูสิ พิจารณาดูสิ ถ้าอยาก จะได้สติกลับคืนมานะครับ ถ้าอยากจะเห็นด้วยสายตาที่แหลมคมก่อนที่จะไป เห็นในวันอาคิเราะห์เนี่ย อัลลอฮ์ตะอาลาเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องมือที่จะให้เราเห็นสัญญาณต่างๆของพระองค์ตั้งแต่โลกดุนยาแล้วทำไมเราไม่ใช้มัน ไม่ต้องไปให้ถึงวันอาคิเราะห์เนี่ยดุนยาเนี่ยเราสามารถที่จะเห็นแล้วว่าจะเกิดอะไรขึ้นสัญญาณอะไรต่างๆที่อัลลอฮ์ตะอาลาบอกผ่านแว่นผ่านคำบอกเล่าของอัลกุรอานุลกะรีม วะกัดกัดดัมตุอิลัยกุมบิลวะอีดเพราะฉะนั้นการทะเลาะกันต่อหน้าอัลลอฮ์มีประโยชน์ไหมในวันอาคิเราะห์ ไม่มีแหละ นะครับ